สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาไขข้อสงสัยกันนะคะว่า เนี่ยว่านหางจระเข้นะคะชำน้ำแบบนี้จะเน่าไหม มีคนมาถามเรามาเยอะนะคะว่าไม่เน่าเหรอว่านหางจระเข้ไม่ชอบน้ำไม่ใช่เหรอแต่จริงๆนะคะ ถ้าเรา เอามาแช่อย่างถูกวิธีนะคะเนี่ยอย่างที่เราทำเนี่ยไม่เน่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะว่าตอนนี้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงค่ะ และนี่นะคะจะให้ดู นี่ ตอนนี้ออกรากแล้วค่ะ ช่วงแรกๆนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเวลาเราแช่ช่วงแรกเนี่ยจะเหมือนว่า รากเก่าที่เนี่ยค่ะรากเก่าที่เคยมีเนี่ยมันจะเน่าลงไปก็คิดว่าเอ้าเน่าแล้วนี่อะไรอย่างนี้ ก็คือคิดว่ามันเน่านะคะ จริงๆแล้ว เนี่ยรากเก่าเนี่ย หลุดร่วงไปนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะออกรากใหม่มาแบบนี้นะคะ เป็นรากที่สามารถอยู่ในน้ำได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะในช่วงที่ รากเขาเน่านะคะ ช่วงแรกอะค่ะที่ว่ารากเก่านะคะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนน้ำอย่างที่เราบอกนะคะ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ แล้วก็เวลาเราใส่นะคะ ใส่แค่ถึงแค่ช่วงรากก็พอค่ะ น้ำอะค่ะ ถึงแค่ช่วงรากก็พอไม่ต้องถึงกับแบบว่าท่วมมาถึง ยอดถึงกกถึงอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ แค่ท่วมรากก็พอนะคะ เนี่ยแล้วก็ อันนี้เราใช้เป็นขวดแบบนี้นะขวดแบบนี้สามารถที่จะกรองแสงได้ค่ะ ก็คือแสงแดดไม่สามารถเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะทำให้ไม่เกิดพวก เชื้อราพวกอะไรอะตะไคร่ต่างๆนะคะ น้ำก็ยังใสอยู่ดีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ แล้ววันนี้นะคะดาวก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะคะว่าทำแบบไหนนะคะ จะได้ให้มี หน่อเยอะๆ หรือว่าทำแบบไหน เขาจะต้นใหญ่กับสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกันค่ะ และอีกข้อสงสัยนะคะของท่านผู้ชมค่ะว่า ปลูกยังไงนะคะ จะให้แตก ก็แตกต้นเยอะๆนะคะ ได้ต้นเยอะๆค่ะ แตกหน่อนะคะ ก็คือนี่ อันนี้ที่เราทำไปแล้วเห็นผลชัดก็คือการตัดต้นนะคะ ตัดต้นแม่เขาก็จะแตกต้นเยอะอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปลูกในที่กว้างๆนะคะ คือ ต้นนี้นะคะเขาจะชอบดินค่ะ ดินที่เป็นระบายน้ำได้ดีผสมเป็นพวกดินทรายนะคะ ก็คือใส่ดินร่วนนี่แหละผสมทรายลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เน้นระบายน้ำได้ดีค่ะ เขาก็จะแตก เนี่ยค่ะ แตก ยอดแตกหน่อเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าต้นไหนเราปลูกเอ๊ะทำไมไม่แตกสักทีถ้าตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแลนะคะว่าอย่าให้มีเชื้อรามายุ่งอย่าให้เน่านะคะ ก็จะเนี่ยค่ะแตกเพียบแบบนี้เลยค่ะ และอีกข้อสงสัยนะคะว่าปลูกแบบไหนให้ เนี่ยค่ะกาบใหญ่กอใหญ่สวยนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ เราเคยทำคลิปไปตัดมาแล้ววางไว้นะคะ จนแผลแห้งแล้วเอามาปลูกค่ะ ก็จะได้ต้นใหญ่ทีเดียวแบบว่าไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็อีกข้อสำคัญนะคะว่า ถ้าเขามีหน่อค่ะ มีหน่อเล็กๆโผล่มานะคะ เราก็ตัดออกตัดออกนะคะ เพื่อที่จะให้เหลือแค่ต้นแม่ต้นเดียวแบบนี้นะคะ เขาก็จะต้นใหญ่สวยนะคะ กาบใหญ่ เพราะไม่มีแบบว่า หน่อเล็กๆ ลูกเล็ก ๆนะคะ มาแย่งอาหารค่ะ และนี่นะคะดาวก็มาไขข้อสงสัยนะคะ ในการเลี้ยงดูว่านหางจระเข้ค่ะ ที่ท่านผู้ชมถามมากันนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะสำหรับวิธีการเลี้ยงว่านหางจระเข้ง่ายๆ จะได้มีว่านหางจระเข้เอาไว้ใช้ เอาไว้ปลูกประดับบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ